มาตรา แปดสิบสอง กฎหมายอาญา ผู้ใดพยายามกระทำความผิด หากยับยั้งเสียเอง ไม่กระทำการให้ตลอด หรือกลับใจแก้ไขไม่ให้การกระทำนั้นบรรลุผล ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ สำหรับการพยายามกระทำความผิดนั้น แต่ถ้าการที่ได้กระทำไปแล้วต้องตาม บทกฎหมายที่บัญญัติเป็นความผิด ผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นๆ หมายถึงไอ้ที่ทำไปแล้วอะต้องรับ แต่ถ้าสิ่งที่ทำใหม่กำลังจะทำเนี่ยไม่ เอ่อ ยับยั้งไม่กระทำให้ตลอด หรือกลับใจแก้ไขให้กระทำนั้นไม่ บรรลุ เอ่อ การกระทำนั้นบรรลุผล แก้ไขไม่ให้บรรลุผลนะฮะ ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ สำหรับความพยายามนั้น คือกลับใจอ่ะ กลับใจยับยั้งเสียเอง หรือว่า เอ่อ ยับยั้ง กลับใจแก้ไข ไม่ให้กระทำ ยับยั้ง เสียเอง กลับใจแก้ไขไม่ให้กระทำนะฮะ คือเลิกความตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นน่ะ เปลี่ยนใจอ่ะ เพราะ คุณงามความดี เพราะกลัวบาป เพราะศีลธรรมในใจ เพราะเคยเป็นคนดีมาแล้วมาก่อน กลับใจได้ที่จะไม่กระทำความผิดนั้น อะไรทำนองนี้นะฮะ ก็จะไม่ต้องรับโทษนะฮะ กลับใจแล้วไม่ ไม่รับโทษ แต่ถ้ามันไปโดนกฎหมายข้ออื่น ก็อาจจะต้องโดน รับโทษสำหรับกฎหมายนั้นๆ